นะคะ พิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เข็มก็จะแจกฟรีบัตรให้เพื่อนๆไปลองใช้กันเหมือนเดิมนะคะ
Drawing Story.
สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story นะคะ วันนี้นะคะเข็มก็มารีวิวหนังสือนะคะวาดรูปการ์ตูน SD สุดน่ารัก สอง นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มสองแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่โหลดเล่มแรกนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะในนะคะในแอป Ookbee และ MEB นะคะทุกคน เล่มนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ มีตั้งแต่นะคะ การสอนวาดตานะคะ วาดมือ เดี๋ยวเข็มขอดูสารบัญนิดนึงนะคะ การวาดมือนะคะ การวาดเท้า การวาดอารมณ์ การวาดทรงผม การวาดสัดส่วน การวาดท่าทางโครงร่างจีบีนะคะ การวาดการ์ตูนจีบี แล้วก็บรัชนะคะ ที่แจกให้กับทุกคน บรัชนะคะ มีหกเซตนะคะ ทุกคน เหมือนเล่มแรกเลย แต่ความแตกต่างก็คือเล่มแรกเนี่ยแจกหกเซตไปเฉพาะโครงร่างนะคะ ส่วนเล่มนี้นะคะ หกเซตจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีโครงร่างอีกสองอ่าโครงร่างสองเซตนะคะ แล้วก็จะมีตา ตาผู้หญิง ตาผู้ชายสองเซต แล้วก็จะมีมืออีกสองเซตนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้ไปหกเซตนะคะ เพื่อนๆดูจากเล่มนะคะ เล่มหนามากนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กว่าหน้านะคะทุกคน แล้วก็มีรูปตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูแบบในการวาดเลยนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน รูปด้วยกันนะคะ ซึ่งคุ้มมากนะคะ เล่มหนาเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะ หาซื้อได้นะคะในแอป Ookbee และ MEB นะคะ ซึ่งในนั้นนะคะจะเป็นสีนะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นเล่มนะคะ ตอนนี้เข็มก็เปิด พรีออเดอร์ อยู่นะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปเลยก็ได้นะคะ แต่หนังสือตัวหนังสือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆก็จะไม่ไม่ได้เป็นสีนะคะ ทุกคนด้านใน มันจะเป็นกระดาษถนอมสายตานะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แต่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ในใน MEB นะคะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ สองเล่มนี้นะ สำหรับนะคะพิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เข็มก็จะแจกฟรีบัตรให้เพื่อนๆไปลองใช้กันเหมือนเดิมนะคะ เข็มจะแจกบัตรตาผู้หญิงนะคะ ให้เพื่อนๆไปใช้คู่กับ บัตรโครงร่างนะคะ ที่เข็มได้ทำคลิปไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คลิปเล่มหนึ่งเพื่อนๆกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ ไปดูคลิปนี้นะคะ เข็มมีแจกอยู่ใช้คู่กันได้เลยนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะ เข็มก็จะแจกฟรีนะคะ อย่างที่บอก เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ หรือกดลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อไปโหลดบลัตตานะคะทุกคน กดเลยนะคะ
เรามาดูบรัชที่เพื่อนๆจะได้รับกันนะคะ ทั้งหมด หก เซตนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเข็มจะให้ดูนะคะ แต่ละเซตนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โครงร่างนะคะ สองเซตด้านบนนะคะ เป็นตาผู้หญิงตาตาผู้ชายนะคะ อ่านะคะ อันนี้จะเป็นบรัชมือนะคะ สองเซตนะคะ ทั้งหมด หก เซตนะคะ เพื่อนๆจะได้ตามนี้เลยนะคะ ก็เข็มจะไม่ได้สอนการติดตั้งนะคะ เดี๋ยวเข็มจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าใช้งานยังไงนะคะ เลือกบรัชโครงร่างมาเลยนะคะ แล้วก็ประทับลงไปนะคะตำแล้วก็เลือกตานะคะ อันนี้เข็มก็จะใช้เป็นตาผู้หญิงนะคะ ขอเลือกตาผู้หญิงแป๊บหนึ่งนะคะ เลือกอันที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็กดลงไป อ่า แล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับให้เล็กลงได้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลือกสร้างซ้ำนะคะ แล้วก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกด้านนะคะ แล้วก็มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆรวมนะคะ ให้เป็น layer เดียวกัน อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวาดทรงผมผู้หญิงการ์ตูนจิบินะคะ จากแบบโครงร่างที่เข็มได้มานะคะ เข็มจะไม่ได้สอนวิธีการติดตั้งนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆสามารถ ถ้าเพื่อนๆซื้อจากหนังสือนะคะ ก็จะมีวิธีการติดตั้งให้ สำหรับคนที่โหลดแบบฟรีไปหนึ่งเซตที่เข็มแจกปรัดตาไปนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูคลิป อ่า คลิปรีวิวเล่มหนึ่งก็ได้นะคะ เข็มได้สอนวิธีการติดตั้งไปนะคะ อ่า เราก็มาวาดปากนะคะ ตัวละครนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ชุดให้มันนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อนๆ การที่เรามีโครงร่างมีตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ เข็มก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะใช้นำไปใช้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่นำบรัชเข็มไปใช้ก็คือทำอ่าสติกเกอร์ไลน์ได้นะคะ แล้วก็ไปออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้เต็มที่นะคะ แต่เข็มขออย่างเดียวก็คือ อย่านำบรัชของเข็มเนี่ยไปขายทั้งเซ็ตก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ บรัชฟรีของเข็มเนี่ยเพื่อนๆนำไปใช้เป็นแบบ ส่วนตัวได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เข็มก็จะลงสีแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสวยไหม นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ใช้แอปอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ Procreate นะคะ เข็มก็ให้ไฟล์ JPEG เพื่อนๆไปใช้กับแอปอื่นๆได้เลยนะคะ
สำหรับคนที่ชอบการวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เข็มด้วย เพราะเข็มอ่ะได้ทำคลิปวาดรูปทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จะมีบรัชมาแจกเพื่อนๆอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ